โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง PicxChannel นะครับ และวันนี้ผมจะมาเล่น TalesRunner นะครับเซิร์ฟ X นั่นเองนะครับ โอเคครับก่อนเรามาก่อนที่เราจะมาเข้าคลิปนะครับ ทุกคนทุกคนเคยแบบเข้าเกม TalesRunner X แล้วเนี่ย แล้วทุกคนไม่ได้รับของ support ไหมครับ ถ้าทุกคนเป็นนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเอาของ support ผู้เล่นใหม่นะครับงั้นงั้นเราตัดไป งั้นเราตัดไปดูเลยครับว่าวิธีการเอาของผู้เล่นใหม่เนี่ย หรือแบบของ support ผู้เล่นใหม่เนี่ยเอาไงครับ Let's go ไปดูกันเลย โอเคเอาล่ะท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ที่หน้าเพจของนะหน้าเว็บนะครับในใช่หน้าเพจนะหน้าเว็บนะครับหน้าเว็บของ TalesRunner X แล้วนะครับครั้งแรกครับให้ทุกคนล็อกอินเข้าเกมก่อนนะครับโอเคตัดภาพไปตอนที่ผมล็อกอินเสร็จเลยแล้วกัน Let's go โอเคครับหลังจากทุกคนล็อกอินเสร็จแล้วนะครับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับให้คนเลื่อนลงมาข้างล่างให้อ่ะตอนแรกมันอยู่หน้าเว็บแบบนี้ใช่ไหมล่ะให้ทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างครับแล้วคุณกดเนี่ยครับนี่ครับรับเอ่อ item ครับเริ่มต้นนะให้คุณกดไปครับแล้วคุณจะได้เนี่ยตามเซตนี้ทุกอย่างเลยนะก็ให้ทุกคนกดรับไปครับปั๊บกดรับไปแล้วนะครับแล้วก็เข้าเกมนะครับแล้วก็มันก็อยู่ในตัวของทุกคนเองนะครับถือว่าแจกของดีอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าของในเกมเนี่ยมันจะแบบของมันมีเยอะหรือแบบทุกคนอยากหาซื้อแบบของนู่นของนี่อ่ะแบบพวกเท้าวงเท้าไฟอะไรเงี้ยให้คนกดมาร้านค้านะนี่ครับเอ่อมันจะมีให้ซื้อตัวละครพวกเอ่อตัวละครหน้าหน้าเพจเขาเอ้ยหน้าเว็บเขาด้วยนะครับนะครับถ้าใครอยากซื้ออะไรเนี่ยก็มาซื้อในนี้ได้นะครับไม่ต่างอะไรจากร้านค้าในเกมเลยนะครับนี่เห็นปะผมไฟในตำนานชุดชมพูชมพูนะครับของบางอย่างที่ไม่มีในเกมเนี่ยหาในนี้ก็ได้นะครับโอเคเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับ let's go โอเคนะท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ในเกม TalesRunner X ไปเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผมแบบสอนวิธีรับของใหม่เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งแบบเข้ามานะครับแล้วก็สงสัยนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้รับของ support ผู้เล่นใหม่นะครับก็วันนี้ครับคลิปไม่มีอะไรมากนะวันนี้ผมจะเอาตัวละครเคโรโรไปวิ่งครับใช่ครับท่านผู้ชมผมจะเอาเคโรโรไปวิ่งนี่ครับตัวละครเคโรโรครับจะมีอยู่ห้าตัวนะครับแต่ว่าตัวที่ผมจะเล่นก็คือเป็นตัวนินจานะเพราะผมชอบตัวนินจาเองนะครับเอฟหลายๆคนอาจจะสงสัยครับทำไมเคโรโรถึงใส่ของแบบพวกนงพวกนี้ไม่ได้นะครับก็ใช่ครับใส่ไม่ได้เลยนะครับคือมันใส่ไม่ได้อะคือเสื้อก็ยังใส่ไม่ได้นะครับก็นะครับสิ่งที่ใส่ได้ก็มีแค่สัตว์เลี้ยงครับนอกพางกับในพางนี่นะครับถ้าไม่มีไอเนี่ยถ้าไม่มีไอสร้อย support ผู้เล่นใหม่นี่ผมว่านะเนี่ย stat มันก็จะได้แค่เนี้ยเออแล้วถ้าคุณแบบปรับเนี่ยก็ได้แค่นี้จริงๆนะครับผู้ชมเออถ้าผมใส่สร้อยคอเนี่ยเออพอเล่นได้นะครับก็นี่ครับเราก็จะเอาเคโรโรคุงไปป่วนกันเลยนะครับนะครับท่านผู้ชมตัดภาพไปตอนที่ผมในเกมกันเลย let's go เอาละครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่กับห้องที่เป็นห้องวิ่งจริงๆนะครับคือทุกคนอาจจะเห็นคลิปที่แล้วแหละคลิปก่อนหน้านี้คลิปที่ผมรีวิวเซิร์ฟ X ไปนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเห็นแต่ห้องหาตั๋วห้องเก็บเวลอะไรเงี้ยแต่รอบนี้ผมเจอห้องวิ่งเว้ยเออผมเจอห้องวิ่งเอาเรื่องนะครับ นะ มาดูกันเลยว่าเคโรโรจะป่วนแค่ไหนนะครับ ไอ้เหี้ยผมก็ไม่เคยเล่นเคโรโรนะเอาตามตรงนะครับผู้ชมผมมาทันเคโรโรนะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นผมไม่เคยเล่นเคโรโรเลยนะครับ เอาผมจะบอกอีกอย่างนะครับเคโรโรเป็นตัวที่ทำมาจากบักโชวอนนะบักขำน้อยของเรานี่นะครับ บักขำน้อยโชวอนนี่นะครับ อ้าวผมมาบันนี่อ๋อเฮียเอาว่าผมโคตรโหดจะโดดโดดเดี๋ยวดิจิตอลครับท่านผู้ชมโดดโคตรโหด เคโรโรโหดมากครับ ดูครับโดดโดดโดดเยโดเยโดเฟี้ยวมากครับ ครับปั๊บโดด เฮีย วิ่งช้าว่ะ โอ้กิโลโลมาทำไมไม่ได้วิ่งโคตรช้าเลยนี่คือสิบห้านะครับตันทุกอย่างนะครับ แต่ก็ยังวิ่งช้านะ เพราะมันไม่ใช่สิบหกนั่นเองนะครับ เอา เอา เอาท่านผู้ชม ผมตกว่ะท่านผู้ชม ผมตกเลย โอ้ my god โอ้ my god รอบสอง อันนี้คือรอบตัดสินผมคือสองไม่งั้นก็ที่หนึ่งเท่านั้น เชียกูไม่ได้ไปไหนเฮียตั้งแต่กูลงมาก็ตายแล้วอ่ะ ชนะเศร้าอ่ะท่านผู้ชม เชียเอ้ย เอาจะเอาเคโรโรมาป่วนเขาเฮียล่าสุดตายก่อนเขาตลอดโอ้ my god เคโรโรเป็นตัวที่แบบเหี้ยมากเลยเหรอวะ จำชื่อไม่ได้เนี่ยไม่ค่อยได้ดูไอ้การ์ตูนเคโรโรด้วยดิจำชื่อตัวละครไม่ได้ครับแต่จำชื่อได้แค่ไอ้ตัวเขียวไอ้เคโรโรอะ อะไร ชิกชงอ่ะชงอ่ะ ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ไม่มีภาคไทย ผมปรับเป็นภาษาไทยแต่เคโรโรน่าจะมีแค่ภาคญี่ปุ่นนะเอ้ยภาคญี่ปุ่นที่อะไรภาคเกาหลีดิเออญี่ปุ่น <laughs> ญี่ปุ่นอีกแล้ว ครับโดดโดด โดดโดด โดด เฮ้ยเอาว่ะท่านผู้ชม ว่าบุญที่ผมได้สร้างมาไม่ใช่ได้ที่สอง ล็อกโดดจ้าจ้าจ้าเฮ้ยขอที่อยู่ทำไมเฮ้ยเบียดเหรอเบียดเบียดไปอ่ะ อ่ะผมไปแล้วผมไปแล้ว ไม่มีชูอ่ะ เฮ้ยผมที่หนึ่ง เชโดแต่ว่าถ้าเขาไม่หยุดให้ผมผมน่าจะไม่ได้ที่หนึ่ง โอ้ my god เราไปหาด่านต่อไปกันเลย let's go โอเคเอาล่ะท่านผู้ชมมีการเปลี่ยนแผนนิดนึงผมไม่เล่นแล้วไอตัวสีฟ้านะครับผมไปเล่นไอตัวสีเหลืองดีว่าเออมันถ้าเดินมันดูกวนตีนดีนะโคตรชอบเลยเอ๊ะ แต่ว่าเคโรทุกตัวมันมาจากไอโชวอนนี่หว่าไอเด็กกระโปรงตัวเตี้ย แล้วกูจะเปลี่ยนตัวเล่นเพื่ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรครับผมว่าเปลี่ยนสีเล่นอาจจะเพิ่มแบบอรรถรสในการเล่นอะไรอย่างนี้ ท่านผู้ชมดูเกรดเหลืองผมดิโคตรน้อยอ่ะ อันนี้คือไม่มีเอฟเฟกต์หายนะ โอ้ยกูโดน ไปแล้ววิ่งวิ่งต่อวิ่งต่อโอ้โห ไม่ออกเลยว่ะเฮ้ยแดดบนฟ้านี่ไง นี่ไงและไอ PicxChannel มันเอาสุดไงท่านผู้ชม ไปแล้วเฮ้ยกูได้ยิน เอ้ยจำได้ว่าตรงนี้มันเหมือนจะบั๊กแล้วก็ได้เกตอ๋อใช่กูตก เอ้าไอ้ที่เราไม่กูอยู่ที่โลเลยเหรอ โอเคท่านผู้ชมผมรับรู้แล้วว่าเกตสามครั้งนะครับ คือสามทีอะได้เกตเอ้ยเรามาดูเกตไอ้เคโรโรดีกว่าท่านผู้ชม คืออันเนี้ยไม่อ๋อชิบหาย เอา มาทุกคนมาดูเกตไอ้เคโรโรดีกว่า เอ้าเฮ้ย โอเคโอเคผมตึงอยู่ผมตึงได้ได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ไปไปไป เกตเลยเอาเฮ้ยกูไม่ได้เกตแล้วเอ้ยมาพับมาไกลมาก ไอ้ที่นี่บังทำพี่อะไร เอ้ยทุกคนเห็นเกตปะโอ้ทุกคนไม่เห็นหรอกเอ้า เมื่อกี้แล้ววะ เดี๋ยวเราแต่ว่าวิ่งช้าจริงนะท่านผู้ชมเว้ย กูตกว่ะ ตกจริงเนี่ย ตกแบบตกน่าจะไม่มีทางกลับแล้วโอ้ เฮ้ยแรงเขาน้อยกว่าผมแรงเขาน้อยกว่าผมเขาเจอผมแล้วเขาเจอผมแล้ว เจอเอาเมลอนไปฮะ อุ้ยเขาเกตเขาเกตแต่ไม่เป็นไรครับผมมีการเกตนะ กำลังพูดว่าการเกตเลย น่าจะ น่าจะแก้ไม่ทันละวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งสุดชีวิต ปล่อยไกลไป ไอ้ไอ้ที่หนึ่งมันรีบเหรอที่หนึ่งอ้าวที่หนึ่งมันรีบว่ะ เฮ้ย ที่หนึ่งมารีบ วิ่งสุดชีวิต ไม่เข้าไม่ทัน ไอ้เชี่ยเขาไม่ทัน ที่หนึ่งแม่งรีบเกินไป โอ้ my god เอาล่ะท่านผู้ชมเจอด่านปีเตอร์แพน กลุ่มนี้กลุ่มคำมาบเลยเจอด่านนี้เข้าไปนะท่านผู้ชมตั้งแต่ผมเล่น Talesrunner มาเนี่ยยุค ที โอ ที เนี่ย ผมเล่นด่านปีเตอร์แพน บั๊กไม่เป็นนะครับ คือมันจะมีจุดหนึ่งที่มันสามารถปีนได้ครับเห็นทุกคนหลายคนเขาปีนอยู่นะแต่ผมปีนไม่เป็น นะครับมันเลยเกิดประเด็นที่ว่า เมื่อไหร่คุณจะปีนเป็นนะครับเออ ไปแล้วไปแล้ววิ่งวิ่ง ไอ้จริงคุณสามารถเก็บเกรดไอ้ตรง เออ เออ ผมแม่งเกรดชนไปทั่วเลย เว้ย สวยฮะผมอยู่หลังท้ายดีแล้วฮะจะเอาเมลอนฟาใส่หัวอย่างเดียว เหมือนว่า เขาจะเน้นเก็บไอ้ตรงด้านหน้านะโอ้ยเหี้ยชนกูเนี่ย เก็บเกรดสี่ทีเหรอจริงจังปะเนี่ยอุ้ยห้าที โอ้โหเฮ้ตายแล้วครับตาย ผมว่าเก็บเกรดไม่ทันแน่นอนเลยว่ะท่านผู้ชม มันแมนมันแมน มันแมน อ้าวเฮียเกรดกูหมดละคือไอ้ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมคือแม่งเก็บเกรดไม่ได้แน่นอนครับคือเก็บเกรดไม่ทันแน่ และอีกอย่างนะผมไม่ได้เก็บเกรดมาด้วย ปลาเมลอน โอ้ยกล้วยก็ไม่สู้วะเนี่ย กล้วยก็ยังไม่สู้ความเร็วที่มันทำได้ เฮ้ยขอสีสวยหน่อยก่อนปิดคลิปขอสีสวยหน่อย ขอสีสวย ขอสีสวยไม่ได้อยู่ ปิดคลิปสวยอ่ะนั่นน่ะทุกคนเห็นปะไอ้ตรงด้านบนนั้นมันปีนขึ้นไปได้แต่ผมทำไม่เป็น ขอสีสวยหน่อยขอสีสวยหน่อยปิดคลิปสวยๆปิดคลิปสวยๆพลังกู พลังกูไม่ถึง กูที่สี่ได้ไงเนี่ย ได้ไหมสุดหล่อ กูกลายเป็นปลาโอ้ my god โดนเสก เป็นเสกนานด้วยไง ไม่รู้นะว่าเคโรโรมันกันอะไรบ้างนะแต่ผมว่าน่าจะไม่กันอะไรหรอกในตรงนี้นะเพราะว่าแปลงร่างเป็นปลานานมากนะ อ้าวมีคนพลาดแล้วหนึ่ง ขอเข้าเส้นชัยขอเข้าเส้นชัยก็ได้ที่ลงที่หนึ่ง ขอเข้าเส้นชัยได้ไหม อ้าวกูไม่ได้เข้าหรอกวะเนี่ยเออปิดคลิปไม่สวยเลยท่านผู้ชม ปิดคลิปไม่สวยเลย จบละ โอ้ย จบการนะท่านผู้ชม มันไม่มีเสียงเหรอวะ มันไม่มีเสียงเหรอท่านผู้ชมเอาเพิ่งรู้เนี่ย ไม่ใช่เพิ่งรู้จริงๆนะว่าไอ้ ด่านในปีเตอร์แพนปีเตอร์แพนใช่ป่ะเออปีเตอร์แพนไม่มีเสียงนะครับตอนจบ เฮ้ย โอเค เอาล่ะท่านผู้ชมก็คลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครที่มีเซิร์ฟเทล ดีๆ หรือเซิร์ฟเทลอะไรที่แบบมีแบบการอัปเดตทันท่วงทีนะครับ ก็ช่วยมาคอมเมนต์ใต้ล่างผมหน่อยแล้วกันนะ บางทีผมก็อาจจะไม่รู้เนาะ นะครับ ผมไปละ บ๊ายบายนะครับ นะครับเหลือโลกนะครับ
กูเพียงชายสี่ค่ายมีเกี้ยวยืนลวกก๋วยเตี๋ยว
โคตรเฟี้ยวโคตรอันตราย บ๊ายบายแล้วเจอกัน